สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับอาการลมไม่ออกช่องแอร์ครับ เคสนี้นะครับ เปลี่ยน blower และ Resistance นะครับ เปลี่ยนไปเลยครับ แพ็คคู่จบๆนะครับ ใน Honda Accord Gen เก้า ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ ดูได้ทุกคนนะครับ คันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรครับ มีอาการแบบนี้ครับก็คือ วิ่งวิ่งมานะครับ อยู่ดีๆนะครับ ลมไม่ออกช่องแอร์ครับ ลูกค้านำเข้ามาหาเราครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบก่อนเลยนะครับ ว่าทำไมนะครับ แอร์ถึงไม่มีลมออกมานะครับ เมื่อรถมาถึงเราเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า blower หรือพัดลมแอร์เนี่ยนะครับทำงานปกติครับ ลมออกช่องแอร์ปกติ เราก็ มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทำการตรวจเช็คก่อนเลยครับ แรงดันน้ำยานะครับ ตกเล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่ถือว่าผิดปกติครับ เรามาดูหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ก็น่าสงสัยครับ เพราะว่าด้วยอายุรถนะครับ ด้วยระยะเลขไมล์นะครับ มันเป็นไปได้ว่า ตัวหน้าคลัตช์คอมอาจจะไม่ทำงาน ก็จะทำให้ไม่เกิดความเย็น แต่ถามลูกค้านะครับ ก็บอกว่า วิ่งวิ่งมาเนี่ยเย็นปกติเลยนะครับ อยู่ๆเนี่ยครับ ลมไม่ออกช่องแอร์ครับ เอ๊ะ แล้วมันจะเกิดอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็อาจจะเกิดจากตัวพัดลมหรือ blower ไม่ทำงาน สองเลยก็เกิดอาจจะเกิดจากการ ตันนะครับของตู้แอร์ครับ ซึ่งเกิดได้จากการที่ตู้แอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ เรามาดูกันครับว่าคันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Honda Accord Gen เก้า นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีปัญหาก็คือขับขับอยู่ดีๆนะครับ แรงลมหรือว่า ลมจากช่องแอร์เนี่ยไม่ออกมานะครับ แต่ว่าทุกอย่างยังคงปกตินะครับ หน้าจอ แสดงผลของระบบแอร์นะครับ ยังคงทำงานปกตินะครับ หน้าคลัตช์แอร์ต่อปกตินะครับ speed พัดลมบนหน้าจอนะครับ ปกตินะครับ แต่ว่าพัดลมไม่ทำงานนะครับ แรงลมไม่ออกจากช่องแอร์เลยสักช่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเป่าลมหน้าเป่าเท้านะครับ เป่าไล่ฝ้าต่างๆ ไม่ออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากระบบที่ควบคุมพัดลมหรือ blower นะครับ มีปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาได้หลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมเองนะครับ หรือ blower นะครับ หรือแม้แต่ตัว resistance นะครับ ที่ทำงานร่วมกันนะครับ รวมทั้งรีเลย์นะครับ ที่เข้ามาควบคุมนะครับ ระบบไฟของ blower ด้วยนะครับ ว่า มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันครับ และแก้ไขอาการนี้กันครับ ซึ่งรถยนต์ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ คันนี้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ เกือบเกือบ สองแสน กิโลเมตรแล้วนะครับ เริ่มมีปัญหาแล้วเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ อ่า blower นะครับ ที่ไม่ทำงานนะครับ ลมไม่ ลมแอร์ไม่ออกนะครับ ถึงแม้ระบบพื้นฐานระบบแอร์ยังทำงานปกติ แต่ว่าพัดลมไม่ออกครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ก็ยังไม่ทำงานนะครับ ลูกค้าก็เลยนำมาให้เขา มา มาให้เราได้ตรวจสอบครับ เดี๋ยวเรามาตรวจกันครับว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับเคสนี้ครับ
เราทดสอบอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏอาการครับ อยู่ดีๆนะครับ ลมไม่ออกช่องแอร์ครับ กดเปิดกดปิดพัดลมเพิ่ม speed ลด speed นะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดการทำงานของช่องแอร์นะครับ ก็ไม่มีการตอบสนองครับ คือลมไม่ออกนะครับ แต่ว่าหน้าคลัตช์นะครับทำงานปกติครับ ระบบทุกอย่างทำงานหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวลมนะครับ จาก blower เนี่ยไม่ออกจากช่องแอร์ครับ เราสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดปัญหาที่ตัว blower ก็ได้นะครับ หรือชุดควบคุมนะครับ speed พัดลมหรือ resistance ก็เป็นไปได้ครับ เราทำการตรวจสอบครับ และสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำการตรวจสอบเลยก็คือ ในขณะที่เราเปิดแอร์อยู่เนี่ยนะฮะที่พัดลมไม่ทำงานหรือ blower ไม่มีลมออกมาจากช่องแอร์เนี่ยนะฮะมีไฟเข้าเลี้ยง blower หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่ามีไฟเข้าวงจรครับ ระบบไฟทำงานปกติครับ ระบบไฟควบคุม blower นะครับมาปกติเลยนะครับ สัญญาณเต็มมากนะครับ แต่ปรากฏว่าพัดลมหรือ blower ไม่ทำงานครับ เราก็เลยสันนิษฐานเลยครับว่าในอันนี้แน่นอนเลยครับว่าเป็นที่ blower และ resistance มีปัญหาแน่นอนครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนคู่กันนะครับสำหรับ blower และ resistance ครับ เราควรจะต้องเปลี่ยนคู่กันเพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตครับ เพราะอายุการใช้งานมันอยู่ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ เราเปลี่ยนไปเลยครับแพ็คคู่ครับ เราจัดการเปลี่ยน blower นะครับพร้อมทั้ง resistance ครับคันนี้พิเศษเราเพิ่มรีเลย์นะครับควบคุม blower อีกหนึ่งตัวครับ จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของระบบนะครับลมลมภายในรถนะครับ รวมทั้งตัว ไส้กรองแอร์นะครับ เราจะการเปลี่ยนใหม่ไปเลยครับ เพื่อความสมบูรณ์ของงานนะครับ เรามาทดสอบกันครับว่าตอนนี้นะครับ แรงลมเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราเปิดแอร์ครับ ตอนนี้ลมมาครับมาแล้วครับ
เรา ลมมาแล้ว
มาเต็มแล้วครับ ยิ่งเปิดยิ่งแรงนะครับ ตอนนี้ speed เต็มที่ครับทำงานอย่างสมบูรณ์แบบครับ
บางครั้งติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ
แอร์เย็นเหมือนเดิมนะครับ
ช่องแอร์นะครับ ก็จะเป็น
ตอนนี้นะครับเรามาตรวจสอบนะครับระดับน้ำยาแอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ เราทำการเติมนะครับให้ได้ในระดับนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เปิดแอร์ปิดแอร์เปิด speed แรงสุดเบาสุดนะครับ ทดสอบการทำงานจนมั่นใจว่าเคสนี้จบงานแน่นอนนะครับ ก็สามารถที่จะส่งรถได้ครับสำหรับเคสปัญหานะครับ สำหรับคันนี้นะครับ การแก้ไขปัญหาลมไม่ออกจากช่องแอร์นะครับ ก็เรียบร้อยครับโอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวรถยนต์นะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ